สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่องนักล่าเห็ด ซาแนล นะครับ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า FC อยู่ต่างประเทศนะครับ มื้อนี้นะครับ คณะบริหารองค์การนะครับ คณะกรรมการบริหารองค์การส่วนตำบลบุ่งหวาย ร่วมกับผู้นำชุมชนของเฮานะครับ ทั้งสี่หมู่นะครับ ได้มาทำความสะอาดนะครับ ตัดหญ้านะครับ บริเวณศูนย์เด็กเล็กบ้านวังยางนะครับ คือศูนย์เด็กเล็กนะครับ นี่คือศูนย์เด็กเล็กบ้านวังยางของเฮานะครับ ก็ได้เข้ามา Big Cleaning Day นะครับ ทำความสะอาด เห็นบ่เนี่ย เฮาต้องทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ หญ้ามันขึ้นหลายนะครับ ต้องตัดออกนะครับ นี่ซุมนี่บ่ทันได้ตัดนะครับ ตัวนี้คือตัดแล้วนะครับ นี่ตัดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ตัดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อนะครับ ครับ หลายๆ คนนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านวังยางนะครับ ร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ส้มงามๆ สวยๆ สวยๆ งามๆ นำ